ครอว์ฟอร์ดสงสัยว่าโจชัวจะกลับมาได้หรือไม่หลังจากเขาแพ้น็อกแดเนียลดูบอย โดยล่าสุดนั้นเทอเรนซ์ครอว์ฟอร์ดแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทของ WBA ได้เข้าไปชมไฟต์การชกของทางแอนโทนีโจชัวกับทางแดเนียลดูบอยที่สนามเวมบลีย์ในลอนดอนต่อหน้าผู้ชมจำนวน 96,000 คน ซึ่งเขาได้เห็นดูบอยล้มทางโจชัวได้ถึง 4 ครั้ง จนสามารถเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 5 และคว้าแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทของ IBF ได้ ซึ่งครอว์ฟอร์ดเขาได้กล่าวว่าผมไม่ตกใจเลย คนที่เก่งกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ และดูบอยก็เป็นคนที่เก่งกว่า เขาใช้ประโยชน์จากข้อผิดพลาดของโจชัว และชนะการชกครั้งนี้ได้ มันเป็นการชกที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าโจชัวมั่นใจเกินไป เขาอัดโจชัวด้วยหมัดอย่างหนักหน่วง แต่ผมก็มองว่าเขาก็ลืมเรื่องการป้องกันตัวและลืมพื้นฐานนะดูบอยมาเพื่อการต่อสู้ และคุณก็สามารถมองเห็นมันในดวงตาของเขา เขาจะไม่ยอมออกจากสังเวียนโดยไม่ได้รับชัยชนะ เทอเรนซ์ครอว์ฟอร์ดกล่าว อย่างไรก็ตาม ครอว์ฟอร์ดยังมีความกังวลว่าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท2สมัยอย่างแอนโทนีโจชัว เขาจะฟื้นคืนชีพกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกหรือไม่ ซึ่งครอว์ฟอร์ดเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ผมไม่รู้ว่าโจชัวจะกลับมาจากเรื่องนี้ได้หรือไม่ แต่โจชัวเขาก็ผ่านสงครามมามากมาย เขาต่อสู้กับนักชกที่ยอดเยี่ยมมากมาย ผมคิดว่าเขาจะทำได้ แต่คงจะยาก เพราะร่างกายของเขาต้องทำงานอย่างหนักมาก สำหรับทางเทอเรนซ์ครอว์ฟอร์ด เขายังไม่ได้กำหนดวันชกครั้งต่อไป แต่เขายังคงยืนกรานที่จะขยับขึ้นไปชกในพิกัดน้ำหนัก 168 ปอนด์กับทางซาอูลคาเนโล อัลวาเรส ซึ่งครอว์ฟอร์ดเขาได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมหวังว่าพวกเราจะได้ชกกัน ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ผมก็ค่อยคิดเรื่องการชกในไฟต์ต่อไป เทอเรนซ์ครอว์ฟอร์ดกล่าวนั่นเอง